จ้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง
ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ็ดเมนูหยังเฮามื้อนี้พ่อ
หลังจากไปตกปลามาแล้วครับเขาก็สิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วพี่น้องบาด
ว่าสิลองสูตรใด
เขาเคยมีแต่ปลาทับทิมหนึ่งบักนาวอันนี้เขาเอาปลานิลหนึ่งบักนาว ปลานิลหนึ่งมะนาวครับพี่น้อง
นิดหนึ่ง แต่ว่ามันบ่ตัวใหญ่เนาะมันเป็นปลาธรรมชาติจ้ะ
ว่าตัวใหญ่มันตัวพ่อมงาม แม่นเขาจะไปตกอยู่เขื่อนแล้วพี่น้อง
ปลาธรรมชาติ
อันนี้เขาก็สิ
เฮาสินึ่งปลาก่อน
<coughs> หนึ่งก้อนครับหนึ่งปลาก้อนแล้วจังเฮ็ดน้ำจิ้มที่หลัง เดี๋ยว ตอนนี้เขาก็สิ เดี๋ยวนี่ครับตะไคร้ ตะไคร้ นี่คือกุนชัยพี่น้อง
ขึ้นช่าย
อันละขึ้นชัย นี่ครับยัดท้องเลยครับพี่น้อง อากาศฝนตกลิ้นเมื่อกี้นี่ อยู่หุ่นก็ล้มล้มเลยได้ขึ้นมาก่อน มาหอดบ้านยังมันล้มอีก
ว่าเฮาสิเบิ่ง
นี่ครับ
น้ำจิ้มลาบ
น้ำจิ้มราดพี่น้องนี่แหละ ไปเอาเข้าลงหม้อกันเลย
โอ้ลม
ลมเขาก็หาแนวขันเอา
เราสิเบิ่งหาแนวมาขังเด้
ครับพี่น้องมาเฮ็ดน้ำจิ้มเข้าไป เนี่ยวิธีการเขาครับ
ทำน้ำจิ้ม
ก็สิมี
รากผักช
หาผักีชี แล้วก็กระเทียมครับ เดี๋ยวไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาหั่นอีกเนาะ อันนี้ก็พอประมาณ
พริกตามใจชอบ
ตามแต่ชอบครับพริกขี้หนูสวนเขาบ่มีถ้ามีตามจริงมันต้องพริกขี้หนูสวนครับ เราก็สิบีบบักนาวเนาะ บักนาวก็หั่นแล้ว บักนาวก็พี่น้อง เขาก็กรองเอา เมล็ดมันออกนี่แหละ บักนาวนี่2หน่วยครับ สมปาก
จะกินบักนาวเจ็ดแขวรัดแล้วบัดนี้
ยีดเลยล่ะ
<laughs> อย่าอือน้ำลายติล่ะ <laughs>
ธรรมดาล่ะถึงกินความเปรี้ยวเนาะ
ไปกินบักนาวน้ำลายแตก
ถึงกินความเปรี้ยวคนใดกินอ่างนานี่น้ำลายแตก
พอยัง
ยัง อีกสักนิด วันนี้ก็จะมาขั้นตอนน้ำปลาเนาะ เลยพี่น้องเขาก็ตวงพอประมาณเนี่ย สีสอนพี่น้อง ระดับป่าสำนี ครับ อันนี้น้ำอะไรเนี่ย
น้ำผงนัว
ผงนัวเต ผงนัวก็นิดน้อย จากซ้อนนี่แหละครับ เพราะแม่นซ้อนนั้น ซ้อนนั้นสิหลายกว่านี้อยู่ นี่ถือว่าเป็นซ้อนยาวซื่อๆช้อนยาว อันนี้น้ำตาลเนาะน้ำตาล นี่ช้อนตวงอยู่ หนึ่ง คือบลงเบิด สอง สาม ก็สี่ซ้อน นี่ปั๊บ เรียบร้อยครับ คลุกเข้าเขาก่อน ก็เสียมือนี้ลง โอ้จังหอม นี่เนาะบาดที่นี่ นี่นะครับ
โอ้พริกหลายอยู่
หลายอยู่เป็นไงเนาะเนาะมีไฟดูดไหนเนาะ
แซ่บ เคี่ยวออกก็ได้เวลากิน
ครับโอ้ยนี่แหละ สูตรเด็ดเลย
ซิมเบิ่งดู
ซิมกระแซบแล้วแหละ
น้ำลายแตก ปลาก็ได้กินแล้วจะเริ่มจะสุกแล้วมั้งปลา
มันบ่โดนเลยเดี๋ยวซิมแจ่วกัน สุดยอด
โอ้สุกแล้วจ้ะ
ห่วยห่วยห่วยพี่น้องห่วยห่วย เอ้ย สุกแล้วมันบ่โดนปานใดดอก
เอาก็สิเอามาวาง
เก็บก่อนพี่น้อง จะลงได้ยังไงเนาะ สวดลงเนาะ มันห่อนอยู่เลย ตัว เอาดิ ตอนนี้เขาก็สีน้ำจิ้มเลยพี่น้อง แซ่บๆบาด อืด ราดเข้าไปพี่น้อง โอ้ย
ชีโรยหน้า
คักเป็นหยังล่ะครับพี่น้อง คักเป็นหยังล่ะพี่น้อง นี่ก็คือ เอ้ยสำเร็จพี่น้อง จังสี่จังสี่ชิมก่อนบาทที่นี่ เฮ้ย ชิมเลาะเข้ามาแล้วเด็ก มาแล้ว ลองชิมก่อนพี่น้องลองชิมก่อน
เฮียทาเสด็จขึ้น
ฮ้อน
บ่พากินกับบ่
เอามา จัดผักเนาะแป๊บนึงเนาะ โอ้คักคักคัก มาพี่น้อง สุขคนครับมา ของฮ้อนๆพี่น้อง โอ้ฮ้อนๆน้ำสดพร้อมพี่น้อง สุดยอดแล้วพี่น้อง มาครับมา ที่สุขคนครับ มากินกันครับ กินข้าวแลงครับพี่น้อง กินร้อนๆแซ่บ โอ้คักคัก โอ้เผ็ดตั้งเผ็ดทั้งวัน จาก
ชิมเบิ่งนำแหน่
มาชิมเลยมาชิมเลย
แซ่บบ่
บ่อยากพลาด
เออ กินน้ำเพิ่นได้บ่จ๊ะ เห็นเพิ่นโรยบักนาวแล้วเสียวน้ำว่ะ
ครับ มากินผสมมันดอก ปลานึ่งมะนาว
แซ่บอยู่จ้ะแต่ แซ่บอยู่แต่มันส้มจ้ะเพราะว่ากินเปรี้ยวบ่ได้คือเพิ่นจ้ะ
เหรอ นี่ละเอาส่วนนี้ละ
แซ่บ แต่มันเปรี้ยว
สุดยอดเลย
บ่เปรี้ยวพอดีเนาะ
พอดี
กับปลานึ่งมะนาวคือว่าแล้วเนาะ ที่ลอกก้าง
ท่านไปถ่ายมั้ย เปรี้ยวว่าพ่อพี่น้อง เนี่ย
ความเปรี้ยวบ่พอจ้ะแต่ทั้งนี้สิขอความเผ็ดจ้ะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
พริกหน่วยหักกลับบ่
บ่คือมาบอก
เป็นปลาธรรมชาติจ้ะมันจะบ่มัน
หวานอยู่
คือปลาซีพีเขาเนาะ
มัน มันแน่นดี แซ่บ
เอาถ้วยมาให้แม่ เจียวหมกพริก กินยังแบบ
บ่แพงหรอกซื้อ บ่มาเชื่อเพิ่นสดน้ำจิ้มเลยพี่น้อง
สดเอาหมกพริกจ้ะ
สุดยอดเลย ต้องไปหาแล้วบัดนี้มาเฮ็ดกินอีก
สดเอาหมกพริกสดเอาหมกพริก แซ่บ
เดี๋ยวเฮ็ด ชูจีอยู่ เดี๋ยวไปหาไหม
นี่ต้องกินแบบนี้ ได้ตูบักโลคือเพิ่นเบิ่งเทิงเนาะ
ต้องมีโอกาสได้อยู่แล้ว มือเฮาหมานมือบ่หมานมือหมานก็ได้สิได้
เนื้อแน่นดิ
เนื้อแน่นเนื้อหวานไม่ใหม่เฮ็ดกินได้ไหมโอ้ครับ
โอ้ บ่ไหวแล้วจะถอย เป็นจั่งใด
แน่นพี่ลีครับเขาเรียบเบิดกล้องแอร์แลก นี่ก็
ปลากระเบิดแม่นบ่
เหลือแตะกลาง
จ้ะ
ครับนี่ตรงกลางมัน
ปลาตัวพ่องามๆเนาะมันบ่ใหญ่เกิน
บ่ใหญ่จนเกินไปครับ พอดีพองามละสองคนครับ พอดีพุ่นละตัว ผมกินตัวเครื่องเพิ่นกินบ่ไหวครับเพิ่น แพ้บักนาว
แพ้บักนาวจ้ะ
แต่ผมแพ้บักพริกบักนาวสู้ตาย ถ้าท่านสิว่าปาดหนึ่งบักนาวเด้อมันก็ต้องเปรี้ยวจักหน่อย มันลดความคาวลดความเลี่ยนเด้บักนาว
แซ่บอยู่เนาะสูตรนี้แซ่บอยู่เนาะ
ปลามันสิออกคาวๆเด้ แม่น
แซ่บอยู่จ้ะ
ปลาหนึ่งมันสิออกคาวๆบัดนี้บักนาว บักนาวมันแก้เลี่ยนได้
บ่มีกลิ่นคาวเลยจ้ะ
บ่มีเลย เห็นน้ำพี่น้องผู้ใดมีอัน
ผู้ใดมีสูตรเด็ดก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อจ้ะ
<laughs> มีสูตรแซ่บๆมาผมเทียบน้ำครับพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกเนี่ย ให้เฮ็ดหยังก็ได้ปลาเมนูปลา โอ้ แน่นท้องพี่ดีพี่น้อง นี่ติเลยเจ้าของเฮ็ดกินจะว่าแซ่บตัวเนาะ <laughs> มุ้ยพื้นกินน้ำแม่แซ่บอย่างเดียว
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าแซ่บบ่
<laughs> แซ่บแล้วแซ่บอีหลีบ่แม่นบ่เด่น บ่แม่นตัวได้พี่น้องลองเบิ่ง แซ่บ แซ่บครับ ปลาไม้ใหม่แล้วมันสิเฮ็ดหัวเลยมันก็สิเป็นเนื้อหวานๆน่ะ แต่ว่าเนื้อน้อยกว่าปลาซีพีเพิ่น แต่เนื้อมันแน่นกว่า แต่ปลาซีพีมันสิตัวใหญ่หูเนื้อปุๆนะ
มัน
มัน
กับปลา
อันนี้บ่มันหลายเด้
หัวอาหารเนาะ
แม่นอันนี้บ่มันหลายปลาธรรมชาติพี่น้อง วันนี้ก็กินแล้วสิลาพี่แล้วน้องเฮ็ดคลิปหยังต่อไปคอยติดตามพี่น้อง ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนนะครับ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มี สำหรับผู้ใดเดินทางก็ตลอดปลอดภัยสู่ผู้สู่คนพี่น้องโชคดีทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไป สำหรับผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานกายเจริญในหน้าที่ ในการงานครับเจริญเจริญเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้อีสาน 100% ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีครับ